นี่หล่อครับนะฮะเห็นแล้วจมูกสวยงามนะฮะครับศัลยกรรมมาเท่าไหร่เรา ครับเบี้ยวเลยนะ <laughs> เบี้ยวโดนต่อยตั้งแต่เด็กนะฮะครับหล่อครับน้องเก้ครับนะฮะสมัยนานแล้วฮะรู้จักตั้งแต่สมัยคลองหลอดเลยเนาะนะคลองหลอดกลายเป็นตำนานไปแล้วฮะนะพวกเราเคยไปเดินคลองหลอดไหมไม่เคยนะฮะมากับภรรยาสาวสวยนะฮะคบกันมาหลายสิบปีแล้วครับนะฮะออกกล้องได้นะเรานะไม่ใช่มีกิ๊กอีกคนนะฮะนะครับนะบรรยากาศตอนทุ่มนะฮะนี่น้องๆฮะชื่ออะไรนะ ฮะ อะไรเวฟนะเวฟ150นะฮะเดี๋ยวมาถอดแก้มด้วยนะครับนะฮะแล้วก็หลายคนครับนะฮะแอบดูยืนมองครับนะฮะมาดูน้องเก้ครับนะฮะเจาะจมูกนะฮะด้วยเกือกม้า ครับตามมาครับนะฮะ หรือว่าพี่ตัวเย็นไม่รู้เราร้อน ผ่อนคลายนะครับนะฮะ เล็กๆนิดนึงครับนะฮะนิดนึงความเจ็บนะฮะอันดับ3เลยล่ะ ก้มลงเมื่อกี้ ผ่อนคลายยาวๆนะครับนะฮะ นี่ไหลจึ๊ก ปล่อยให้น้ำตาไหลออกมานะพอละสบายละอันนี้ มันจะหนักช่วงเดียวนะฮะ เก้น้ำตาไหลธรรมดานะฮะพี่รู้นะฮะ สัมผัสมาหมดแล้วนะครับนะฮะอ่ะอันนี้เช็ดน้ำตานะฮะไม่ต้องเช็ดเลือดนะฮะ ดอก เริ่มไหมประมาณ7คิว นะฮะไม่นานหรอก7คิวใช้เวลาประมาณนะฮะตี 5ก็เสร็จแล้ว เราไหวไหม นะถ้าไม่ไหวก็ไปเจาะที่บ้านนะครับ พรุ่งนี้พี่มีเจาะลักยิ้มครับนอกสถานที่นะฮะ แถวสะพานควายฮะนะฮะให้พี่ 5,000 บาทนะฮะมาเจาะแก้มไม่เฉยครับ เป็นนางแบบครับดาราดังครับเขาไม่มาเจาะที่นี่นะฮะ เขาไม่กล้ามาครับเป็นดาราด้วยนะฮะบอกว่าทำที่อื่นมาเยอะแล้วแต่ว่าดูพี่แจ็คแล้วอยากจะทำครับเป็นดาราดังด้วยแต่บอกเอ่ยนามเขาไม่ได้ครับ โอเคครับนะฮะ เก้ เรียบร้อยนะฮะอย่าชนอย่ากระแทกอย่าเกี่ยวนะมีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกติกินได้ทุกอย่างนอนไข่ไส้เดียมแรงสาบฮะยิ้มให้กล้อง นะฮะบ๊ายบาย นี่